สื่อต่างชาติชี้การท่องเที่ยวอาเซียนเติบโตเร็ว สวนทางอุตสาหกรรมการบินที่ยังก้าวตามไม่ทัน อุตสาหกรรมสิ่งทอไต้หวันเสนอนวัตกรรมผ้าอัจฉริยะสำหรับนักกีฬาเป็นพิเศษ โดยใช้วัสดุรีไซเคิลเป็นหลัก จากนั้นชมรูปลักษณ์ตำรวจท่องเที่ยวในกรุงโซล ถอดแบบมาจากไซ ศิลปินชาวเกาหลีใต้ผู้โด่งดัง
สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะเกาะกระแสโลกกลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีมีอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเกาะกระแสโลกสดๆพร้อมกันทั่วโลกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี ค่ะ รวมถึงร่วมพูดคุยแล้วก็แสดงความคิดเห็นกับเราผ่านแฟนเพจนะคะใน Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ได้เลยค่ะ
ครับผมเหตุการณ์เครื่องบินของสายการบินลาวแอร์ไลน์นะครับที่ประสบอุบัติเหตุตกกลางลำน้ำโขงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของหลายๆประเทศเลยนะครับเพราะว่าบนเครื่องบินลำนั้นนะครับมีชาวต่างชาติถึงสิบประเทศเลยโดยสารมาด้วยนะครับแล้วจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถกู้ศพผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยขึ้นมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะก็ถูกสื่อต่างชาตินะคะนำไปโยงเข้ากับเรื่องของความปลอดภัยของระบบขนส่งทางอากาศในภูมิภาคอาเซียนค่ะ
ครับ
โดยที่สื่อเหล่านี้ค่ะรายงานว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของอาเซียนเนี่ยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเลยมีสายการบินเกิดใหม่มากมายค่ะเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวแต่ว่าในทางกลับกันค่ะคุณภาพของสนามบินรวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการควบคุมเรื่องของการบินดูเหมือนจะพัฒนาไม่ทันค่ะหลายประเทศถึงกับมีการออกเป็นคำเตือนออกมาเลยให้นักท่องเที่ยวชาติตัวเองเนี่ยระมัดระวังเป็นพิเศษเมื่อเดินทางมาท่องเที่ยวในอาเซียนแบบนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับเครื่องบินลาวแอร์ไลน์นะครับที่ประสบอุบัติเหตุตกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแม้ว่าจะมีสาเหตุมาจากความแปรปรวนของธรรมชาติเป็นหลักนะครับคือถูกกระแสลมพายุของพายุนาลีนะครับพัดจนเสียการทรงตัวแต่ก็ไม่วายนะครับที่จะถูกสื่อต่างชาติเนี่ยนำไปผูกโยงเข้ากับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ พูดถึงสายการบินในท้องถิ่นในภูมิภาคอาเซียนนี้นะครับเขาพูดว่าความปลอดภัยเนี่ย
อืม
ได้มาตรฐานสากลหรือเปล่านะครับ
ค่ะ คือเรื่องของเรื่องนะคะ ก็คือในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานี้ค่ะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของหลายประเทศในอาเซียนเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย โดยเฉพาะในกัมพูชา พม่า แล้วก็ลาวค่ะ รัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชนต่างเปิดตัวสายการบินทั้งในแล้วก็ระหว่างประเทศกันมากมาย เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
ครับ
ที่จะหลั่งไหลเข้ามาในภูมิภาคนี้ปีละหลายล้านคน ยกตัวอย่างเช่นประเทศพม่าค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปที่นี่เนี่ยปีละประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคน แต่คาดการณ์กันว่าค่ะในอีก สาม ปีข้างหน้าจะเพิ่มขึ้นเป็น หก ล้านคน ตอนนี้เขาก็เลยเร่งสร้างสนามบินแห่งใหม่ที่มีชื่อว่าหันทาวดี
ครับ
ขึ้นที่นอกเมืองย่างกุ้งแล้วค่ะ
ครับแม้ว่าหลายๆประเทศนะครับจะมีการเอ่อเพิ่มสายการบินรวมถึงสร้างสนามบินใหม่ๆขึ้นมานะครับแต่โดยรวมแล้วต้องบอกว่าสายการบินรวมถึงระบบควบคุมการบินที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ยังถือว่าล้าหลังอีกทั้งยังไม่ได้มาตรฐานอย่างที่ควรจะเป็นอีกมากเลยนะครับไล่ตั้งแต่สนามบินที่เก่าแล้วก็ไม่มีการบำรุงรักษามานานอุปกรณ์ต่างๆบนหอบังคับการก็เก่าพอๆกับสนามบินนั่นนะครับส่วนเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้เข้ารับการอบรมเพื่อเพิ่มทักษะในการทำงานเนี่ยมาหลายปีแล้ว
อืม อืม ค่ะ
ทั้งที่เทคโนโลยีการบินในปัจจุบันนั้นก้าวหน้าไปไกลแล้วนะครับ
อืมที่จริงนะคะคือบางประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะปรับปรุงในเรื่องเหล่านี้อยู่ อย่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับการบินเกิดขึ้นบ่อยครั้งเลย แต่ว่าช่วงหลังลาวก็พยายามพัฒนาระบบความปลอดภัยจนดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาค่ะ
ครับ
แต่ว่าดูเหมือนว่ายังไม่ดีพอในสายตาของชาติตะวันตก อย่างรัฐบาลอังกฤษแล้วก็ในสหรัฐนะคะก็มีคำเตือนอย่างเป็นทางการแจ้งให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปประเทศเหล่านี้ค่ะ ให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้ที่จะเดินทางไปพม่า หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินของสายการบินแอร์พุกามนะคะที่ถลายออกนอกรันเวย์จนมีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า หกสิบ คน ซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงคริสต์มาสของปีที่ผ่านมาค่ะ
อืม ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่รัฐบาลของชาติตะวันตกเนี่ยคอยเตือนประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวของตัวเองนะครับนั่นก็คือปัจจุบันเนี่ยภูมิภาคอาเซียนมีสายการบินแบบประหยัดหรือว่า low cost airline เนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งบางสายการบินก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของมาตรการเอ่อเกี่ยวกับความปลอดภัยอยู่บ่อยๆนะครับบางรายเนี่ยเคยถูกจับได้ด้วยซ้ำว่าไม่มีการสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ชูชีพทั้งที่เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับที่ทุกสายการบินเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียนจะมีมาตรฐานระบบความปลอดภัยของสายการบินที่ต่ำหรือว่าย่ำแย่ไปซะหมดค่ะ
อืม ครับ
ยังมีอีกหลายประเทศนะคะที่มีระบบที่ดีระดับโลกด้วยซ้ำไป อย่างเช่นประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็ไทยของเราเป็นต้นค่ะ มีเพียงบางประเทศเท่านั้นค่ะที่คุณภาพเนี่ยอาจจะเป็นรองอยู่บ้าง ส่วนอินโดนีเซียก็ตอนนี้นะคะกำลังเร่งพัฒนาระบบความปลอดภัยทางด้านการบินอย่างเต็มที่เลย และทุกอย่างนะคะก็จะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ก็กำลังเร่งพัฒนาเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวทำให้ดูเหมือนว่าการพัฒนาอาจจะไม่รู้ว่าจะทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นหรือเปล่าค่ะ
อืมครับ อืม ครับผมถ้าสังเกตให้ดีนะครับหลายๆประเทศเนี่ยให้ความสนใจกับการเพิ่มสายการบินนะครับเพื่อให้สามารถรับรองรองรับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาในอาเซียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ทันนะครับโดยเฉพาะสายการบินราคาประหยัดหรือว่า low cost airline อย่างที่บอกไปนะครับแต่รัฐบาลของประเทศเหล่านี้เนี่ยกลับไม่มีการเหมือนว่าสร้างระบบโครงสร้างสาธารณูปโภคขึ้นมารองรับที่ดีพออีกทั้งอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่มีอยู่ส่วนใหญ่ก็เก่าแล้วก็ล้าสมัยอย่างที่บอกไปตอนต้นนั้นนะครับและถ้าสามารถแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ได้ก็เชื่อว่านักก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวนะครับจะเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกมากเพราะมั่นใจในความปลอดภัยนั่นเองนะครับ
อืมคือถ้าทุกฝ่ายนะคะตั้งใจที่จะแก้ปัญหาอย่างจริงจังเนี่ยก็ถือเป็นเป็นเรื่องดีค่ะ
ครับ
แต่ว่ากลัวว่าจะเป็นเหมือนกับว่าไฟไหม้ฟางหรือเปล่า คือพอเรื่องราวผ่านไปนะคะผู้คนก็อาจจะลืมแล้วเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นซ้ำเหมือนเดิมอีกก็ได้ค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมพูดถึงเรื่องเหล่านี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นความคิดเห็นของพวกฝรั่งมังค่าเขานะครับแต่อย่าลืมนะครับฝรั่งพวกนี้แหละครับก็คือนักท่องเที่ยวที่จะนำเงินเข้ามาเม็ดเงินไหลเข้ามาในประเทศในอาเซียนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องรับฟังความคิดเห็นเขาบ้างล่ะนะครับเอาละครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ